เสภาเรื่องขุนช้างขุนแผน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิทยาพร สิงห์วีรธรรม วันนี้จะมานำเสนอเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนค่ะ
เสภาเรื่องขุนช้างขุนแผน ถือเป็นเสภาเอกของไทย แต่งเป็นกลอนเสภาโดยกวีหลายสมัย บทที่จะนำเสนอต่อไปนี้อยู่ในตอนกำเนิดพลายงาม ซึ่งเป็นตอนหนึ่งของเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผน ในบทนี้เล่าตอนที่พลายงามเข้าเฝ้าพระพันวษา แล้วขับเสภาขับเพลง จนพระองค์พอพระทัย แววสำเนียงจอมนริศผิดสังเกต ขอลาเจ้าเยาวเรศเสน่หา พี่จะหลบไปก่อนซ่อนกายา เพื่อมิให้พระบิดาแคลงหทัย ว่าพลางทางลุกขึ้นจากอาสน์ กระวีกระวาดหลบซ่อนห่อนช้าได้ โฉมอัวซิมข่มตระหนกไว้ภายใน สามวัยแสงชมดมมาลา